สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอ้อมนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อมก็มีคลิปวิดีโอดีๆให้เด็กๆได้ดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอ้อมนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อมนะคะจะมาสอนเด็กๆวิชาภาษาไทยนะคะ นี่เลยค่ะวิชาภาษาไทยของเรานะคะ คือเล่มสีฟ้าแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบวิชาภาษาไทยมารอครูอ้อมไว้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูอ้อมจะมาสอนเด็กๆนะคะ คือสระอำกันนะคะสระอำนะคะจะมีวงกลมกับสระอาลากข้างอยู่ด้วยกันนะคะ วงกลมกับสระอาลากข้างนะคะ รวมกันเรียกว่าสระอำสระอำออกเสียงอำนะคะ ถ้าเด็กๆดูในหนังสือแล้วมีวงกลมกับสระอาลากข้างเมื่อไหร่สองคำนี้จะคือสระอำทันทีนะคะ งั้นเราไปเริ่มเรียนในหนังสือกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆนะคะ เปิดหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด มี สอง กับ หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านโจทย์คำสั่งกันนะคะ เขียนตามรอยประให้สวยงาม อ่านี่คือสระอะไรคะเด็กๆที่ครูอ้อมสอนขึ้นกระดานไปเมื่อกี้แล้ว คือสระ อำเก่งมากค่ะสระอำวงกลมลากข้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูอ้อมจะมาสอนวิธีเขียนสระอำให้เด็กๆดูนะคะ เวลาเขียนสระอำนะคะ เราเริ่มจากสระอาก่อนนะคะ ลากลงมานะคะ แบบนี้ค่อยๆลงมานะคะ แล้วก็เขียนหัวกลมๆแบบนี้ค่ะอ่า อีกตัวหนึ่งนะคะ ลากข้างบนนะคะ ลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วเขียนหัวกลมๆแบบนี้ค่ะ พอเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะมาดูตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ กอำกำ ขออำขำ คออำคำ จออำจำ ดออำดำ ตออำตำ ทออำทำ รออำรำ พอเด็กๆอ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประให้สวยงามนะคะ ตรงไหนที่มีหัวกลมๆนะคะ ให้เด็กๆเขียนหัวกลมๆให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เขียนจากซ้ายไปขวานะคะ ข้อต่อมานะคะ เขียนคำที่ถูกต้องลงในช่องว่าง ให้เด็กๆนะคะ อ่านก่อนนะคะ อ่านเสร็จแล้วค่อยเขียนตามรอยประนะคะ ขออำขำ รออำรำ ดออำดำ จออำจำ แล้วต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ มีสองกับสองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำสั่งกันนะคะ ฝึกอ่านและฝึกเขียน ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ จำ จออำจำ ข้อที่สองนะคะ กำ กอำกำ ข้อที่สามนะคะ คำ คออำคำ ข้อที่สี่นะคะ งำ งออำงำ ข้อที่ห้านะคะ ดำ ดออำดำ ข้อที่หกนะคะ ตำ ตออำตำ ข้อที่เจ็ดนะคะ ทำ ทออำทำ พอเด็กๆอ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประให้เรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูหน้าที่ ยี่สิบสาม กันนะคะ มีสองกับสามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านโจทย์คำสั่งก่อนเลยนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพกับพยัญชนะ และคำด้านขวาให้ถูกต้อง ก่อนที่เราจะมาโยงเส้นนะคะ เด็กๆ เราจะมาอ่านคำก่อนนะคะอ่ะคำแรกนะคะ ตออำตำ ลงลงมาเลยนะคะ ขออำขำ ลงมานะคะ ดออำดำ ลงมานะคะ กออำกำ ลงมานะคะ ชออำชำ ลงมานะคะ รออำรำ ต่อมานะคะ เราจะมาดูข้อที่หนึ่งนะคะ คือรูปไก่นะคะ รูปไก่แทนพยัญชนะด้วยกอไก่นะคะ บวกกับสระอำนะคะ กอไก่บวกสระอำอ่านว่ากออำกำนะคะ เด็กๆก็ลากเส้นนะคะ ไหนคำไหนที่กออำกำก็ลากมาหากออำกำเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ที่เหลือนะคะ ข้อที่สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะครูอ้อมให้เด็กๆทำไปเป็นการบ้านนะคะ แล้วเรามาส่งกันเปิดเทอมนะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ คลิปวิดีโอสอนภาษาไทยง่ายใช่ไหมคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ